Inside me, I'm fading.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะเพิ่งได้เศษ ของเวทมาครบแบบสดๆร้อนๆเลยนะ drop มาจากบ้าน10กัน บอกเลยว่าวินาทีนี้นะบ้าน10เธอแบบว่า MPV มากเธอ drop บ่อยมากนะเศษสวรรค์ราชันนะคะ อันนี้อาอินก็ใช้เวลาหาอยู่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆเนาะที่แบบว่าเราสะสมแล้วก็แบบว่าหากันจริงจังเลยก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะถึงได้มาครบนะก็จะบอกเลยนะว่าบอสตัวไหนที่ drop ดีมากบอกเลยว่าบอสตัวที่3ของบ้าน10เนาะเดี๋ยววันนี้มันครบ5เศษแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมกันนะคะเดี๋ยวรอดูนะว่าวันนี้ผสมเสร็จแล้วเปิดใช้ปุ๊บพลังจะขึ้น 10,000 ล้านกันหรือเปล่า นี่วันนี้ได้อันนี้มาด้วยน่ารักได้จากบอสตัวแรกเลยนะ855แต่ว่าอันนี้นะอาอินเคยได้เต็มเศษนะจาก930ป่ะไม่แน่ใจ นี่นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาผสมกัน ต่อไปแล้วก็จะไปหาอันนี้กันนะเธอบ้าน11โอ้ยมาแล้ว โอ้ย สวย สวยอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเปิดใช้กันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้พลังอาอินนะอยู่ที่ 9,954 ล้านนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดใช้กันเลย ไม่ไหวแล้วเธอแบบตื่นเต้นมาก เราหามานานมาก อยู่ไหนแล้วเนี่ย อุ้ยตัวนี้นะคะก็จะเพิ่มสวรรค์ราชันนะคะก็จะเพิ่มพลังลบนะคะ 80,000 นะแล้วก็เพิ่มเลือดนะคะ 96,000 นะเจาะเกาะ 1,600 นะคะ defense 1,600 นะแล้วก็ attack เพิ่มนะคะ 7% แล้วก็เพิ่มอัตรารู้ใจนะคะ 4.5% เธอก็เป็นรองแค่สวรรค์รุ่งโรจน์นะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาสวรรค์รุ่งโรจน์กันเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย อุ้ย กินกิน200 ล้านเหรอ โอ้เพื่อนๆ พลังขึ้นมา คือไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม200 ล้านเลยเหรอวะ เฮ้ย คือมันเยอะมากอ่ะ โอ้จาก 9,947 หรือ 50 ว่าเมื่อกี้จำไม่ได้ ขึ้นมาเป็น 10,162 ล้าน อุ้ยเปิดอันเดียวเราได้มาทั้ง200อะเธอ เฮ้ยมันปลื้มมันปล่อยมากเอ้ยอยากได้สวรรค์ลุงโลดแล้ว นี่มาดูซิได้อะไรได้ค่าความสำเร็จได้แปลงกายด้วย อุ้ย อุ้ยน้องจ่วยอ่ะ อุ้ย อุ้ยปลื้มมากเลยอ่ะ ขึ้นหมื่นล้านแล้วสวยมาก น้องฟงฟิงมุงมิงสุดๆ โอ้ยในที่สุดเราก็ได้สักที <laughs> แต่ว่าต่อไปเราก็ต้องไปหาเบบีกันต่อ แต่ก็ยังว่ามันจำกัดการหาต่อวันเนาะเอ้ยนี่เราอุตส่าห์ลงทุนไปนอนในบ้านบอสเลยนะเธอกว่าเราจะได้มา ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ทำการติดตามเนาะ เดี๋ยวอินจะบอกทริคนิดนึงนะคะ วิธีการนอนค้างอยู่ในบ้านบอสนะ ก็คืออาอินเอาตัวของอาอินนะคะ ไปปล่อยไว้ในบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน 9 บ้าน 10 บ้าน 11 นะคะ นี่ก็จะเห็นได้เลยว่ามีแต่ของตัวอาอินทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยตีมันทั้งวันทั้งคืน ตีมันอยู่ ตีมันจนกว่ามันจะ drop อะอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เทคนิคการที่แบบว่าเราจะเอาตัวไปค้างในบ้านบอสนะ แต่เราต้องดูก่อนนะว่าในเซิร์ฟเรามีเพื่อนไหม เขาจะขึ้นหรือเปล่า ก็มันเป็นมารยาทในสังคมนะคะ ที่แบบว่า เราจะต้องดูเพื่อนเราด้วยเนาะ ก็เทคนิคง่ายๆนะคะ ก่อนขึ้นบ้านบอสนะคะ ต้องทำบอทออฟไลน์ตรงนี้นะคะ ให้ เป็นศูนย์นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นศูนย์ปุ๊บ ตัวเราจะไม่บอทออฟไลน์ออกนอกพื้นที่บ้านนะคะ ไม่ว่าเราจะล็อกอินกี่ครั้งนะ มันก็จะอยู่ที่นั่นเสมอนะคะ ไม่แนะนำให้เอาตัวหลักขึ้นไปเนาะ เพราะว่า ตัวหลักมันต้องเก็บ quest ต้องทำเวล เนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาตัวลูกๆขึ้นไปปล่อยก็แล้วกันเนาะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาในการเก็บเลเวลของตัวหลักนะคะ อย่าลืมเนาะ ก็สามารถเอา trick นี้ไปใช้ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังหาของเวทอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้อินก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ